Here is a note for your YouTube video on the 2026 Mitsubishi Grandis Review, Spec, and Feature, in a continuous text format without heading or quotation mark, and including the Thai channel introduction and subscription reminder as you requested. I will give it very long and comprehensive in detail to simulate an extended narration you can adapt toward your target word count. สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driving Drift วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mitsubishi กับ Mitsubishi Grandis รุ่นปี 2026 ที่หลายคนเฝ้าติดตามการกลับมาของรถ MPV ขนาดกลางที่โดดเด่นเรื่องพื้นที่ใช้สอย ความสบายและเทคโนโลยีอัจฉริยะ Mitsubishi Grandis 2026 เปิดตัวด้วยการยกระดับรูปลักษณ์ใหม่ทั้งคัน ตั้งแต่ด้านหน้าที่มาพร้อมดีไซน์ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดโดดเด่นด้วยกระจังหน้าโครเมียมทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ล้อมด้วยกรอบสีดำเงาที่เชื่อมต่อกับชุดไฟหน้าแบบ LED Matrix ขนาดเรียวยาวสามารถปรับมุมส่องสว่างตามทิศทางพวงมาลัยได้อัตโนมัติ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ Light Blade ที่ทอดยาวไปตามแนวฝากระโปรงช่วยเพิ่มความดุดัน เส้นสายบนฝากระโปรงหน้ายกสันกลางเล็กน้อยให้ความรู้สึกแข็งแรง มุมมองด้านข้างมีการปรับปรุงเส้น shoulder line ที่พาดจากซุ้มล้อหน้าไปจนถึงไฟท้ายพร้อมซุ้มล้อทรงเหลี่ยมเล็กน้อยเพื่อให้ตัวรถดูทรงพลังมากขึ้น ด้านล่างมีแถบกันกระแทกสีดำเพิ่มความสปอร์ตและเสริมความมั่นใจเวลาใช้งานบนเส้นทางหลากหลาย ด้านท้ายรถ Mitsubishi Grandis 2026 ออกแบบไฟท้ายแบบ Full LED Signature Light Bar ยาวตลอดแนวประตูท้ายและติดตั้งไฟเลี้ยวแบบ Sequential ที่เลื่อนไฟตามจังหวะให้ความทันสมัย กันชนท้ายขนาดใหญ่พร้อมแถบโครเมียมและไฟถอยในโคมแยกชัดเจน ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพียงสอดเท้าใต้กันชนระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่โดยด้านหน้าใช้ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงที่แข็งแรงขึ้น ส่วนด้านหลังใช้ multi-link อิสระที่พัฒนาการซับแรงสะเทือนให้เหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันแต่ยังให้การขับขี่นุ่มนวล Mitsubishi Grandis ใหม่มีมิติความยาวประมาณ 4,850 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อราว 2,900 มิลลิเมตร ช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในโดยเฉพาะห้องโดยสารแถว 3 ที่กว้างขวางขึ้น ภายในห้องโดยสารเป็นการยกมาตรฐานความพรีเมียมที่หลายคนไม่เคยสัมผัสในรถ MPV ราคาจับต้องได้เบาะนั่งแบบกัปตันซีทแถว 2 สามารถปรับเอนได้หลายระดับพร้อมที่พักขาและระบบระบายอากาศ เบาะหนังนัปป้าแท้สีทูโทนตะเข็บได้คู่เพิ่มความหรูหราพื้นที่ห้องโดยสารใช้โทนสีสว่างพร้อมแผงลายไม้และแถบโครเมียม ติดตั้งจอ Head Up Display ขนาด 10 นิ้วฉายข้อมูลความเร็วและระบบนำทาง จอแสดงผลมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็น Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วปรับรูปแบบการแสดงผลได้ 4 โหมดจอสัมผัสกลางคอนโซลขนาด 15 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bose Premium Audio ลำโพง 14 จุด และ Subwoofer สร้างมิติของเสียงรอบทิศทางระบบปรับอากาศ tri-zone แยกการควบคุมได้อิสระแถวหลังมีช่องแอร์บนเพดานพร้อมไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ปรับสีได้ 64 เฉด Mitsubishi Grandis 2026 มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมระบบ Paddle Shift ระบบ Cruise Control แบบ Adaptive คอยปรับความเร็วตามรถคันหน้าโดยอัตโนมัติและฟังก์ชัน Stop and Go ระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold พร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพมุมมอง Bird's Eye View ช่วยจอดในที่แคบได้ง่ายขึ้นจุดเด่นสำคัญคือ Mitsubishi Connect Platform การเชื่อมต่อระหว่างรถและสมาร์ทโฟนที่สามารถเช็คตำแหน่งรถ ระดับเชื้อเพลิงสั่งล็อก หรือปลดล็อกรถตรวจสอบประวัติการขับขี่ หรือแจ้งเตือนเมื่อรถถูกเคลื่อนย้าย Mitsubishi Grandis ใหม่มีขุมพลังหลักเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.4 ลิตร MIVEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 220 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Sport Mode และยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมประมาณ 200 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้าระบบขับเคลื่อน Super Select CWDII ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งยังคงเป็นออปชันในรุ่นสูงสุด รองรับโหมด Gravel Snow Mud และ Log Mode สำหรับเส้นทางลุย Mitsubishi Grandis 2026 ติดตั้งระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ Forward Collision Mitigation ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉิน Lane Departure Prevention ระบบเตือนและหน่วงพวงมาลัย Lane Keep Assist Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Blind Spot Warning Rear Cross Traffic Alert และถุงลมนิรภัยรอบคัน 9 จุดระบบเสริมแรงเบรกและระบบช่วยออกตัวบนทางชัน ระบบช่วยควบคุมความเร็วลงทางลาด Mitsubishi Grandis ใหม่นี้จึงเรียกได้ว่าครบทุกฟีเจอร์ที่รถครอบครัวควรมีทั้งเทคโนโลยีความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะที่รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ความเงียบภายในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นกว่าเดิมด้วยการบุฉนวนซับเสียงในหอลายจุด รวมถึงการติดตั้งกระจก acoustic glass เพื่อลดเสียงลมและเสียงถนน ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Innova หรือ Kia Carnival Grandis 2026 จะได้เปรียบในเรื่องการตอบสนองของเครื่องยนต์เทอร์โบ พื้นที่ใช้สอยที่ออกแบบได้ลงตัว และระบบขับเคลื่อน 4WD ที่สามารถปรับโหมดได้หลากหลายราคาเปิดตัว Mitsubishi Grandis 2026 เริ่มต้นประมาณ 1,200,000 บาทในรุ่นเบนซินไปจนถึงราว 1,700,000 บาทในรุ่นไฮบริด AWD Premium รุ่นสูงสุดภายในมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน พอร์ต USB-C และ USB-A ครบทุกแถวกล้องบันทึกภาพหน้าหลังเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นสูงสุด Mitsubishi ตั้งใจให้ Grandis 2026 เป็นรถครอบครัว MPV ที่ผสานดีไซน์หรูหราสมรรถนะล้ำสมัยและเทคโนโลยีเชื่อมต่อในคันเดียว การขับขี่จริงในเมืองให้ความนุ่มนวลและพวงมาลัยที่เบามือ ส่วนการเดินทางไกลก็มีระบบช่วยขับและช่วงล่างที่ซับแรงสะเทือนได้ดี ตัวเครื่องยนต์ตอบสนองไวในรอบต้นและรอบกลาง ช่วงเร่งแซงทำได้มั่นใจระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพทำงานประสานกันได้ราบรื่น ภายในห้องโดยสารเน้นพื้นที่เก็บของที่มีให้หอลายจุดรวมถึงพื้นที่วางสัมภาระด้านท้ายที่พับเบาะแถว 3 ได้เรียบ Mitsubishi Grandis รุ่นใหม่นี้มีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุก สีเทาดำสีเงินเมทัลลิก และสีแดงเบอร์กันดีที่เพิ่มเข้ามาใหม่ หากมองหารถครอบครัวที่ครบทุกด้านตั้งแต่ความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัย สมรรถนะอเนกประสงค์ Mitsubishi Grandis 2026 จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนไทยที่ต้องการรถ MPV ที่พรีเมียมและคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Driving Drift ของพวกเราครับขอบคุณมากๆครับ หากคุณต้องการฉันสามารถช่วยขยายส่วนนี้ให้ยาวขึ้นต่อไปอีกได้ตามต้องการครับ